เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับหลังนี้ เป็นบ้านพร้อมที่ดินเลยนะครับ ที่ดินกว้างๆถึงหนึ่งร้อยตารางวาบ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์น สภาพใหม่ครับมีสองห้องนอนสองห้องน้ำครับแปลงนี้ สวยๆนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันครับ ได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆนะครับ แปลงนี้ครับอยู่ดอยสะเก็ดนะครับสันกำแพงเนื้อที่หนึ่งร้อยสิบตารางวา นะครับตัวบ้านเก้าสิบตารางเมตรนะครับ เนื้อที่สร้างบ้านนะครับขออภัยครับพื้นที่ดินหนึ่งร้อยสิบตารางวานะครับพื้นที่สร้างบ้านเก้าสิบตารางวาก็คือตัวบ้านที่เป็นอาคารนี้ครับเก้าสิบตารางวา พื้นดินทั้งหมดมีหนึ่งร้อยสิบตารางวานะครับติดทางสาธารณะด้านหลังติดคลองชลประทานด้วย บ้านสร้างใหม่พร้อมโอนให้ฟรีๆเลยนะครับ เจ้าของต้องการขายด่วนครับแค่หนึ่งล้านห้าแสนบาทเท่านั้นนะครับท่านใด ต้องการหาบ้านโซนนี้ก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่านัดดูบ้านก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลยนะครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ